เฮ้ย ผีหลอก
เฮ้ย ตกลงมีใครจะบอกได้ไหมเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้หรอกนะ ว่าไอเด็กผีพวกนั้นอ่ะมันมาจากไหน แต่กูก็ต้องขอบใจพวกมันจริงๆนะเว้ย ที่ทำให้กูกับมึงเนี่ยไม่ต้องทนซ้อมรำไปยันเย็น <laughs>
กูว่าคราวนี้แหละ ครอบครัวจอม คงได้อับอายไปทั้งบางเป็นแน่
ไม่ค่ะ มันล้าสมัยแล้ว พวกเราเต้นเคป๊อปกันค่ะ
มีอย่างที่ไหน โลกอนาคต มันไม่เกินจริงไปหน่อยดอกหรือ
ถ้ากลับไปแล้วไม่มีใครรัก แล้วจะกลับไปทำไม พอใจตัดสินใจแล้วว่าจะไม่มีใครได้กลับทั้งนั้น
พวกคุณเคยถามความรู้สึกพอใจบ้างไหมคะ ว่าแกต้องการสิ่งที่พวกคุณทำให้หรือเปล่า หรือแกต้องการแค่เวลา หรืออ้อมกอดที่แสนอบอุ่นจากพวกคุณน่ะ
แต่ในฐานะที่ผมเป็นลูกคนหนึ่ง สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด ก็คือความรัก ความเอาใจใส่ จากบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ต่างหาก ฉันน่ะ ได้ยินชื่อเสียงเรื่องการรำการร้องของแม่มานานแล้วล่ะจ้ะ เพิ่งจะได้เห็นวันนี้เลยกับตา งดงามยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าซะอีกนะจ๊ะ
ไม่ว่าการเวลาจะนำพาสิ่งใดมาก็ตาม แต่ขอให้ศิลปะวัฒนธรรม รากเหง้าของความเป็นไทยของเรา ให้มันอยู่จนชั่วลูกชั่วหลานของเราสืบไปเถิดนะลูก